กราบเรียนท่านคณะกรรมการ การประเมินสรรหาและคัดเลือก ครูดีในดวงใจ ครั้งที่ 20 พุทธศักราช 2566 ดิฉัน นางนิสมร ลบพันทอง อายุ 54 ปี คุณวุฒิปริญญาตรี ประกาศนียบัตรครูเทคนิคชั้นสูง วิชาเอกครุศาสตร์เกษตร จากวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีขอนแก่น ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านโคกใหญ่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา ขอนแก่นเขต 4 1. ด้านจิตวิญญาณความเป็นครู ด้วยอุดมการณ์และจิตวิญญาณความเป็นครูของข้าพเจ้า ลูกศิษย์ทุกคนคือลูกของข้าพเจ้า ข้าพเจ้ามีความรักและผูกพันกับเด็กๆ มากด้วยประสบการณ์ที่สอนชั้นอนุบาลมาหลายปี การจัดการเรียนการสอนของข้าพเจ้านั้น ข้าพเจ้าได้ยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ บูรณาการเรียนรู้ให้สอดคล้องและเท่าทันยุคสมัย มีกระบวนการจัดกิจกรรมที่ทำให้ผู้เรียนมีความสุข สนุกสนานในการเรียนรู้ โดยออกแบบชุดการจัดกิจกรรมเพื่อแก้ปัญหาในการเรียนของนักเรียน โดยใช้สื่อที่หลากหลาย ชุดกิจกรรมช่วยสอน และข้าพเจ้าได้อุทิศตน มุ่งมั่น ทุ่มเทเสียสละ เอาใจใส่ อบรมสั่งสอน ช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเต็มความสามารถและเท่าเทียมกัน เพื่อให้ผู้เรียนได้มีพัฒนาการด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม สติปัญญา อย่างเต็มตามศักยภาพของแต่ละคน ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่รับราชการครู ด้วยความเอาใจใส่อุตสาหะกับนักเรียนทุกคน โดยไม่คำนึงว่าจะเป็นเด็กที่เรียนเก่ง หรือเป็นเด็กที่มีความบกพร่อง ข้าพเจ้ามีข้อมูลพัฒนาผู้เรียนตามศักยภาพ มีคุณภาพมาตรฐานการเรียนรู้ของนักเรียน ตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้าพเจ้าส่งเสริมให้นักเรียนที่มีผลการเรียนดีอยู่แล้ว ให้ดียิ่งขึ้น โดยรับผิดชอบโครงการส่งเสริมการจัดกิจกรรมต่างๆ เช่น การสอนซ่อมเสริม กิจกรรมปั้นดินน้ำมัน กิจกรรมการฉีกตัดปะกระดาษ 2. ด้านความสามารถในการจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้า นางนิสมร ลบพันทอง ได้เข้ารับการอบรมและร่วมสัมมนา อบรมออนไลน์ 20 ชั่วโมงต่อภาคเรียนเป็นอย่างน้อย การอบรมการผลิตสื่อเพื่อการเรียนรู้ การอบรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย จนได้รับรางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประจำปีการศึกษา 2564 ถึง 2566 การวิจัยและพัฒนาหลักสูตรให้เป็นประโยชน์ต่อการเรียนการสอน แล้วนำความรู้ที่ได้นั้นไปประยุกต์ใช้กับเด็กนักเรียน เพื่อพัฒนาการเรียนการสอนให้ดีขึ้น นอกจากนี้ ข้าพเจ้ายังแสวงหาความรู้และพัฒนาตนเอง ด้านการศึกษาหาความรู้อย่างต่อเนื่อง ในกรณีที่เด็กมีปัญหาด้านการเรียนรู้ช้า ข้าพเจ้าได้แก้ปัญหาโดยการให้เด็กเล่นเกมการศึกษา ใช้สื่อของจริง ตลอดจนการแก้ปัญหาและสร้างแรงจูงใจให้กับเด็ก ให้กำลังใจ ช่วยส่งเสริม และให้คำชมเชยกับเด็ก ข้าพเจ้าได้นำนวัตกรรมทางการศึกษามาปรับใช้ให้เหมาะสมกับบริบท สอดคล้องกับความแตกต่างระหว่างบุคคล โดยนำมาสร้างเป็นแผนจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยจัดกิจกรรมที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ข้าพเจ้ามีการนำสื่อและนวัตกรรมใหม่ๆ มาใช้สอนเพื่อกระตุ้นให้เด็กเกิดการเรียนรู้ สนใจ และอยากจะเรียนรู้กับข้าพเจ้า ซึ่งจะช่วยในการพัฒนาด้านสติปัญญา ช่วยให้เด็กได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ข้าพเจ้าได้จัดทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคล ระเบียนสะสม แบบบันทึกพฤติกรรมนักเรียน นำข้อมูลเด็กมาศึกษา เพื่อใช้ในการแก้ปัญหาเบื้องต้นให้กับนักเรียน เยี่ยมบ้านนักเรียน วิเคราะห์เด็กเป็นรายบุคคล เพื่อมาแยกเด็กกลุ่มเสี่ยงที่มีปัญหาด้านครอบครัว ปัญหาด้านเศรษฐกิจ ปัญหาสภาพแวดล้อมในชุมชน จากนั้นให้การช่วยเหลือนักเรียนแก้ไขปัญหา จัดกิจกรรมเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาส่งเสริมนักเรียนต่อไป 3. ด้านการใช้หลักธรรมาภิบาลในการปฏิบัติงาน ข้าพเจ้าได้จัดการเรียนการสอนจนได้รับรางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประจำปีการศึกษา 2564 ถึง 2566 ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี แก่เพื่อนร่วมงานและนักเรียน ในการใช้ชีวิตอย่างพอเพียง ไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกินความจำเป็น อีกทั้งตระหนักในปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำเนินชีวิต ตามหลักการ 3 ห่วง 2 เงื่อนไข ความพอประมาณ ความมีเหตุผล การมีภูมิคุ้มกัน ส่วนเงื่อนไข 2 ประการ ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงที่นำมาใช้ในการดำรงชีวิต และการปฏิบัติตน คือเงื่อนไขความรู้ ข้าพเจ้าเป็นบุคลากรทางการศึกษา การเพิ่มพูนความรู้จึงถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นมากและสำคัญอย่างยิ่ง 4. ด้านการประเมินผลงานเชิงประจักษ์จากการปฏิบัติหน้าที่ ผลงานระดับประเทศ ข้าพเจ้าได้รับรางวัล โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยแห่งประเทศไทย ประจำปีการศึกษา 2564 ถึง 2566 และข้าพเจ้าได้รับรางวัลครูดี TEPE Award ประจำปีการศึกษา 2560 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4 ข้าพเจ้า นางนิสมร ลบพันทอง ขอสิ้นสุดการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ